เปลี่ยนจริงๆนะครับ
บนเวทีจริงเหรอคะ
ครับ แต่ไม่หมดทุกชิ้นนะฮะ เปลี่ยนบางชิ้น
อาณา อานา
นะครับ แต่วันนี้เนี่ยมีคำถามมาเยอะเลยได้ยินทุกท่านถูกถามว่าจะไหวไหม
ค่ะ
นะครับ จะมีแรงพอไหม
ค่ะ
คือผมเรียนไว้เลยว่าณวันนั้นเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ตตอนบ่ายสามโมงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเตรียมมาไว้เต็มที่นะครับ แต่ว่าก๊อกเต็มที่จะมียิ่งกว่านั้น ถ้าหากว่าบัตรโซเอาแล้วมีรอบสอง
นี่ คือตอนนี้เวลาสามโมงเนี่ยมันสามารถจัดได้อีกรอบหนึ่งอยู่ใช่ไหมคะเหลื่อมล้ำอยู่นิดนึง
เราพร้อมจะเล่นกันถึงตีสามเลยครับ
แล้วทางเว็บ Entertainment ก็จะเตรียมนะคะออกซิเจนไว้ทั้งหมด แปดถังนะคะโอ้แซวเล่นไหวอยู่แล้วเพราะว่าพวกพวกแฟนคลับซื้อสองรอบเลยเนาะถ้ามีสองรอบซื้อสองรอบไหมคะ เห็นไหม
มีคำแนะนำที่เราเนี่ยได้เล่นมาแล้วสองปี
เออ ค่ะ
ตลอดทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์และการซ้อมของแต่ละสัปดาห์ก็จะมี สองถึงสาม วันนะครับ
ค่ะ
แปลว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราซ้อมอยู่ตัวแกร่งปึ๊กเลย
นี่มั่นใจได้นะคะถามพี่ออสบ้างค่ะพี่ออสไม่ได้ตอบเลยค่ะ ถ้าให้คำนิยามกับคำว่า The Palace ค่ะสำหรับพี่ออสแล้วคืออะไรคะ
เอ่อสำหรับพี่ออสพี่ถือว่ามันเป็น ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ควบแน่นแบบตอนเมื่อเช้า
โอ้
นะควบควบแน่นทางประวัติศาสตร์ทางดนตรี
ไอ้น้ำกลั่นตัวมาเป็นฝน
อ่า
ถึงขั้นฟอสซิลหรือเปล่า
ใช่ เออ
เป็นคริสตัลฮะ
ถ้าจะเป็นฟอสซิลผม
เป็นคริสตัล
ผมขอแยกตัวออกมาสักหนึ่งแล้วกัน <laughs> นะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ฮะมันสำหรับ The Palace นะเนี่ยพี่ออสคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก
ค่ะ
นะฮะที่จะเกิดแบบนี้โดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยเราจะอยู่กันต่างค่าย
ค่ะ
เมื่อก่อนมีค่ายนู้นค่ายนี้ครับ
ครับผมขอค้านครับ รู้สึกว่าจะนี่ชัดเกือบหมดนะมีคุณคนเดียวครับ
ผมผมด้วยครับผมด้วย เออผมอยู่อีกค่ายหนึ่ง
ครับครับ
แต่ด้วยจรรยาบรรณนะฮะผมไม่ขออนุญาตเปิดเผยได้
แต่คราวนี้ได้มารวมตัวกัน
<laughs> นะครับ ครับ
แปดเออแปดคนเจ็ดวงมันเป็นอะไรที่พิเศษสุดจริงๆ
ครับครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทุกคนก็ยังต้องบอกว่าความสามารถทางด้านดนตรีนะฮะ ยังต้องบอกว่ารุ่นลายครามแล้วก็ยังไม่ทิ้งลวดลาย
ค่ะ
นะฮะความสามารถสุดยอดทุกคนจนกระทั่งทุกวันนี้
นี่เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือศิลปินจาก
ฮะฮะ
The Palace นะคะกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้น้ำดื่ม Crystal Present The Palace and Friends นะคะแต่ชื่อคอนเสิร์ตบอกอยู่แล้วว่ามี and Friends ดังนั้นไม่ได้มากันแค่แปดท่านแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะที่จะมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะนั่นก็คือพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจค่ะ โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เรียนเชิญจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแบบว่า
ที่จ้างมานี่คุ้มแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
คือต้องบอกว่าหญิงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โตมากับเสียงเพลงของพี่ปุ๊นะคะอัญชลีฟีเวอร์ตอนนั้น
ค่ะ หนูเกิดทันเหรอดูได้ไม่น่าทัน
โอ้โอ้ทันค่ะทันเลยค่ะหนึ่งเดียวคนนี้เลยนะคะไม่ไม่ได้แค่ทันเพลงนะคะทันดูเล่นละครด้วย
เด็ก
อ้าเอาสิตายแล้วพูดเองก็เขิน
นี่ อย่าถามนะว่าเรื่องอะไรพี่ยังจำไม่ได้เลย
เอามาถึงพี่ปุ๊นะคะก็คือด้วยความที่ว่าเราก็เป็นศิลปินตั้งแต่ยุค แปดสิบ ใช่ไหมคะ และคราวนี้เนี่ยได้มาร่วมแจมเป็นศิลปินเป็นแขกพิเศษให้กับ The Palace รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือนสมาคมแบบ สมาคมคนดนตรีสวไงก็ไม่รู้
สวไม่มีอะไร
รู้สึกดีใจดีใจได้มาได้กลับมารื้อฟื้นความความฝันเก่าๆความหวังเก่าๆวันเก่าๆของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฟังเพลงซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันยังอยู่ในหัวใจอ่ะ
เออเมื่อก่อนเคยได้ร่วมงานกันไหมคะ
แล้วก็ไม่คิด ไม่เคยเลย
นี่เพราะฉะนั้นพิเศษมากๆค่ะ
ไม่เคยเจอเลยค่ะ จนใกล้ห้าสิบหกสิบเพิ่งมาเจอ แล้วก็เออรู้สึกดีใจที่ว่าอยู่ท่ามกลางผู้ชายที่เยอะที่สุดไม่เคย ไม่คิดว่าจะเป็นดาวล้อมเดือนดิฉันดิฉันไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ
นี่ และขอโทษนะคะไม่ใช่มีแค่ แปด คนนี้นะคะ ยังมีแขกรับเชิญก็คือคุณบุรินทร์บุญวิสุทธ์นะคะพี่นีโน่เมธานีบุรณศิริ แล้วก็พี่ดาม Forever ที่บอกว่าบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากออสเตรเลียเลยนะคะ และคราวอันพิเศษนี่คือเราจะมีแบบว่าร่วมแจมอะไรกับพี่ๆพาเลสไหมคะ
ก็มีเยอะเลยใช่ไหมคะ
เออ
เขาจะไม่บอกเขาพี่ยังไม่รู้เลย ยังเป็นความลับกับพี่อยู่เลยค่ะพี่ตื่นเต้นมาก
ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะได้เห็นภาพนั้นก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะคะ ความสนุกสนานแบบนี้เจอกันให้ได้เลยนะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ The Palace และพี่ปูมากๆเลยนะคะขอเรียนเชิญอยู่บนเว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก